สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
เป็นไงคะมืดไหมคะ
ตอนนี้นะคะผู้ใหญ่นะคะรวมทั้ง
มืดหรือเปล่าเนาะ FC มืดจังเลยเนาะ
มาทานข้าวนะคะ
น้องก็จะกิน
มันมืดนะคะ
น้องยิ้มเลย
กล้องมันเก่ามันก็เลยมืดนะคะ
ลูกกินน้ำไหม
FC เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล้องก่อนแป๊บนึง
ให้พี่กินดีกว่า จะกินเหรอ
จะมา
ไม่จะกินอีกเหรอ
แจ่ว อย่าขาดแจ่วอย่าลืมแจ่วนะ ภาษาเฮานี่ เฮาได้แจ่วได้ ต้องได้จำ แจ่ว เออแจ่วอันเนี้ย
พอแล้วลูกพอแล้ว แล้วมันลูกตัดแก้วเหรอ โอ้ โอเคอะไรน้องย่า
เอารถบนนี่นะบนผมเอารถ
เอาถ้วยอันนั้น ถ้วยส้วมก็ได้ก็ถ้วยของหวาน นะคะของหวานถ้วยน้ำนะไม่ถ้วยกระดาษนะ เอาถ้วยไม่ได้แม่น่ะได้เตอร์นะถ้วยกระดาษนะ ไม่กินข้าวเพื่อนเราได้ถุงบอกเพื่อนข้าวไหม้กับอันนั้นนะ ข้าวไหม้กับมะเขือโทษน้ำเดียวนะเฮ้ยไม่ได้ซื้อหมดหรอก
ไม่ใช่เบิร์ดตั้งหลาย
ไม่สนเลย
เด็กหญิงเงินนามเลยนะไปว่ามาเถอะ นี่แหละเด็กหญิงเงินนาม
แล้วจะเอาของ
ตลอดนามสกุลของเขานิ่มเลยว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ได้เลย พี่แอน ฝากหาถุงให้หน่อยให้นายก
มาพี่มาพี่
อ๋อ
วัน
นึกว่าไปรับมันเอาเลยแบ่งมาแล้วเขาอยู่ห้ามบ่
เอาถุงใสๆไหม
เข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนไม่ได้แล้วเขาเดิน
เขาจะรถ
จ้าเออเออ
ยาก
เอ็มมาสู้อ่ะ
เสื้อ
เอา
เออนั่นแหละ เสื้อเลยโซนเอา
รถ
เสื้อเลย
แม่หยิบก็เลยสอนเขา แม่หยิบก็เลยหยิบ
มาพี่ นั่งนั่ง
มา
เบอร์ไม่เป็น นี่จะได้เบอร์ว่า
คือว่าเป็นจัง
เบอร์มัน
เราเนี่ย
มีได้อยู่
อันนั้นเอาได้
เปลี่ยนเบอร์เมื่อ
ไปกินน้ำไปกิน
ไอ้บ่ยังกินนมน้องบ่ยังกินนมน้อยบ่
อยากกินนมเหรอลูก
เดี๋ยว
จะต่อเลยไหมกินข้าวก่อนบอกจะต่อเลยไหม ต่อพูน
มาค่ะร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ มัน มืดแล้ว
นายก คือว่าเพิ่นคือว่าเป็นเพื่อนเลย
มืดไหมคะ FC มืดไหมเนาะ
เรื่องเขาเลย
อดทนเบิ่งเอาให้ในเด้อขอบคุณนะคะแอดมินคุณสมรนะคะ มาค่ะ
อันไหน
มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
อันไหน
เอามองโอ้ยแข็งเลย เขายังจะตีแข็งได้ดิ นะเขามานายกมาดูพวกกันได้นายกนั่งเธอผู้ใหญ่นิ่มผม นั่งตรงนี้ นี่เขาผม
มีน้ำใหม่ไม่ให้ป้าผม
อ๋อ เมนูข้าวเหนียว เอาเลย นายกตีก้อนก็พื้น ใส่เรา
ให้ยังไม่ออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยประดา
มาลูกมานี่มานี่แล้ว มานี่แล้วเร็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 ว พี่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 ยุพี่
เอานี่ล่องคอเลย กินมาก
เอาที่เขาก็ได้
สบายนะคะยังละ
ตั้งคะแนน
กินแล้วคุณยาย
ให้อาคำใหญ่น่ะสิ
เด้อกินแล้วเด้อ ต้องอายก็กินหลังเด้อเอา
นายกแต่พื้นนี่มา เก่งนี่ของเก่งเลยจ้า
อันนั้น
พี่ใหญ่เฮาเนี่ย
โอ้นั่นเด้หลายขวดเลยปุ๊
เก็บมากองไว้เพื่อต้องกินไว้ ให้
ลูกน้อยๆแล้วได้ลูกว่าจับ
ได้ดี เขาบอกได้แล้วครับ เก็บเพื่อต้องกินไว้
ตอนนี้บ่ทันได้ลาบหมู
เรื่องมันแข็งเลยเก็บ
ขนมกินหมดยังลูก หมดยัง เออยังเดี๋ยวลูกถ้ายังก็เก็บไว้ย่า
ยาแฝง ยาแฝงไม่จับ ยาคากับอีแบบนึงนะ อันนี้ยา คา ยาคาเลยยาแฝง หายาแฝงหายาเด้อ หา นี่พอเราได้ไอ้มันอยู่แล้วได้อยู่
โมพัง
ฮะ
โมพังนี่
ได้จ้ะ
โมบอลเฮยนี่
จะบอยมากินข้าวกันไหม
เออก็จำกี้เลย
เดี๋ยว
ก็เชียร์ให้นำโมไปปรีเลย
เมื่อนั่งเขามุ่งเลย เขา
นักเฮียต้องไปใบบุญเอง
อะไร
ดู
ก็ได้มาเป็นนังกรอนำโมแล้ว
เข้าใจเลย
เรียนปรักทอง
พี่สาวทานข้าวค่ะ
อารานี่
เรียบ
มา
มองกระ
บ่อยรอ
มา
มุมยืน
รอกัน
มองนารมน
บ้านสสเลย
ที่รับยืนกับโอนขมม เออ
เกือบตะโม่บ่
โมงานอนุพองเนาะ แต่อะไรที่
เจ้าไปละเจ้าจับไปละ
พี่ กุซ้อนนะ
เจ้าไปละ
นั่นนะ คือชั่วโมงบองไว้นั่นชั่วโมงเอ๊ะอยู่รีชั่วโมงก็ติดเลย
มามากินข้าว
มาเลย
ถ่ายประมาณกันมาทำก่อน
ตอนนี้ท่านนายกนะผู้นำชุมชนนะรวมทั้งเสียบอยนะแล้วก็ คณะกรรมการนะทานข้าวพ่อเปานะจากก็มาร่วมรับประทานอาหาร นะคะ
ข้าวกินข้าวเดิน
พี่สาวทานข้าวค่ะเชิญด้านในเลยค่ะพี่สาวเอากล้องมาตั้งนี้
คุณมนละ น้องเรามากินข้าวน้ำเนี่ย
มา มามามา มากล้องมา
น้องเรามานั่งกินข้าวน้ำ
พี่นั่ง เดี๋ยวน้องตั้งให้เดี๋ยวน้องตั้งให้
นั่งหลายคน ครับเรือครับ กินข้าวเรือกินข้าวกินข้าว นั่งเป็นมือเออ เอาเลยข้าวเหนียวได้อยู่ กินเลยกินข้าว เอาเลยเอาเลย
ผมก็จักว่าจะเป็นน้องคู่วิ่งเนาะ ผมก็อยาก
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ